ไปไปโอ้ โอ้ ล้ำหน้าปะไม่ล้ำเหรอ โอ้ยบอลแม่งลื่นไหลไหน เอาเป็นว่าแม่งไม่ใช่เลสเตอร์ปีที่แล้วอะ แม่งคนละทรงกันเลยเนี่ย ไปดิไปดิเออ หมาโอ้โอ้โหแม่งไวโอ้โหแม่งไวโอ้โห โอ้โห เอ้ยแม่งต้องงี้ดิ Come on, come on. ใครยิงใครยิงอายิวเหรอ อู้ ทิ้งบอลทิ้งบอล Come on.